สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพรสี Channel คือเก่าเหมือนเดิมนะจ้ามื้อนี้ยายไพสีได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพสีฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพสีนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพสีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เขามาคุยมาทักทายกับยายไพกะ คอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะกับบ่เว้าหลายยายห้างพี่น้องจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยนะคะ มาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดแลนโบเนาะจ้ะสิบหน่วยข้างเทิงว่าซั่นพี่น้อง แนวทางนี้ของแอดแลนโบเนาะค่ะสิบหน่วยข้างเทิงมาเบิ่งพี่น้อง อ่างวดที่แล้วเข่าสี่เนาะค่ะมาหลักหน่วยเนาะพี่น้องเนาะออกแปดเก้าสี่เนาะจ้างวดนี้สองสามสี่ห้าเนาะค่ะเนาะสองสามสี่ห้าบ่สิบบ่สิบกับหน่วยว่าซั่นแต่ว่าเป็นแนวทางเทิงนะคะสำหรับแนวทางของแอดเดนโบเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสรุปสองตัวล่างว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดคมเนาะสรุปสองตัวมาได้บนล่างว่าซั่นแปดสามแปดห้าเก้าสามเก้าห้ากับหัวนำเนเดอร์ว่าซั่นหกสามกับหกห้าว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งชุดวัดใจอ่าสองเม็ดแขนแขนว่าซั่นแปดสามกับแปดห้ามาได้บนล่างสำหรับแนวทางของแอดคมเนาะเอามากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง คู่สิบหน่วยบนเนาะจ้าเพิ่นบอกว่าศูนย์ สอง ศูนย์ สาม สอง สาม เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สองและเจ็ด สามมีเสียงพัดลมเนี่ยเด้อพี่น้องช่วงนี้ฮ้อนนะคะพี่น้องค่ะออกจากพัดลมบ่ได้เลยนะคะมาเบิ่งค่ะเด่นสิบหน่วยบนเนาะจ้าเนาะศูนย์สอง สามว่าสั่นพี่น้องสำหรับแนวทางเทพบรรลือสูตรขั้นเทพเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดรัชนกบอกว่าเม็ดเดียวแขนแขนอ่าขนมไทยนะคะเพิ่นบอกว่าข้างล่างเด่นหาตัวเดียวแขนแขนเพิ่นบอกว่าเน้นหาสามหาสองเป็นตัวกันว่าสั่นเป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนาะสำหรับผู้ใดมักแนวทางแอดรัชนกสรุปล่างเน้นๆเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ว่าสั่นพี่น้องจ้าอ่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นซื้อปันปันบ่พี่น้องคันอ่านผิดขอโทษเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นบอกว่าแปดสาม แปดสอง เก้าสอง เก้าสามแนวทางเทิงเพิ่นนะจ๊ะงวดที่แล้วเด่นสี่กับห้ามาสี่เนาะงวดนี้เด่นสองกับสามว่าซั่นเพิ่นเอาแปดกับเก้ามาจัดจับใส่สองกับสามหรือว่าผู้ใดมีหลักสิบดีเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าใครมีหลักสิบดีนะจ๊ะเอามาจับมัดกับของเพิ่นจับมัดใส่สองกับสามได้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้ะ อันนี้น่าจะเป็นแนวทางล่างเนาะพี่น้องเนาะ งวดที่แล้วเด่นสี่ว่าซั่นพี่น้องจ๋ามาห้าสี่เนาะงวดนี้เด่นเก้าเก้าล่างผู้ลางคนก็บอกว่าเก้าดับเอาผู้ใดมักตัวใดก็จวดจาดได้เนาะค่ะถ้าชอบจับเอาเองเด้อค่ะว่าซั่นพี่น้องหลักสิบอยู่ที่แปดเก้าสองสามหลักหน่วยอยู่ที่หนึ่งสองสี่เจ็ดนะคะสิบหน่วยชนกันอยู่ที่สองเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางสิบหน่วยบนแนวทางของแอดกัปตันเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้ะ เอาอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะปอลอกโดนนะเด้พี่น้องสูตรนี้เข้าดีมากนะคะสูตรนี้เข้าดีดีแต่ว่าบ่ค่อยมานะเลขที่มาเป็นหกหกว่าสั้นพี่น้องจ้ากับสี่หกสามเนาะจ้าเอาพิจารณาได้เนาะมีเสียงวือวือนะเด้อพี่น้องเด้อเสียงพัดลมเนาะค่ะอันนี้เป็นแนวทางสองตัวรางเนาะจ้าเจ็ดสอง เจ็ดสามและเจ็ดสี่อันนี้เป็นแนวน่าจะเป็นลายมือของแอดลูกสายน้ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเม็ดเดียวว่าสั้นพี่น้องค่ะแอดใบหอมบ่เบิ่งซื้อแล้วหรือว่าผู้ใดเนาะพี่น้องกันอ่านผิดขอโทษเด้อเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่าเม็ดเดียวสองเจ็ดว่าสั้นพี่น้องค่ะชุดเต็มเพิ่นก็สิมีสองหก สองเจ็ด หนึ่งหกและหนึ่งเจ็ดแต่ว่าเพิ่นเม็ดเดียวล่างคือสองเจ็ดว่าสั้นพี่น้องต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางวิ่งสังกะสีว่าสั้นเด่นเด่นนะคะเด่นข้างเทิงเนาะชนกันอยู่ที่สามว่าสั้นสามมียังดีละพี่น้องมาเบิ่งจับมัดคู่ล่างว่าสั้นแอดเซนมีนะคะอ่าเพิ่นบอกว่าเด่นหกเนาะจากเพิ่นเน้นหกสามกับหกสองเนาะส่วนหกหนึ่งกับหกสี่เป็นตัวรองว่าสั้นเอาพิจารณาได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะมากระจวดจาดฟาดเบิ่มดามเพิ่นได้เนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสายแลนว่าสั้นมังกรเมไลนะคะเพิ่นบอกว่าเด่นบนสองเด่นล่างสามว่าสั้นสามกับสิบ่สามหาอีหลีบ่พี่น้องเอาว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะต่อไปเลยจ้าเม็ดเดียวนะคะสูตรนี้เข้าดีสอสนามบินน้ำเนาะห้าเด่นหางวดที่แล้วเด่นสี่งวดนี้เด่นหานะจ๊ะเข่าดีอีหลีสูตรนี้เนาะค่ะเอาเข้าเข้าเข้าดีจริงนะคะอันใดถ้าเขายายแพทย์ก็สิบอกว่าเขาเนาะอันนี้เป็นแนวทางของเงินเอ็ดนางฟ้าราศีมังกรเนาะจ้ะศูนย์สามเจ็ดเด่นบนมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสันเนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางดับบนงวดที่แล้วดับศูนย์งวดนี้ดับเก้าว่าสันเนาะจ้าต่อไปเลยจ้าเอ็ดแมงปอนะคะชุดพิเศษว่าสันเด่นสี่ห้าหกฟันตัวเดียวแปดว่าอ่าห้า สี่ห้าแปดนะคะฟันแปดนะจ๊ะพี่น้องเนาะเม็ดเดียวห้าแปดสามกับสี่สองว่าสั่นสำหรับแนวทางชุดพิเศษแอดแมงปอมาเบิ่งเอสโซยูค่ะพี่น้องเด่นบนนะจ๊ะงวดที่แล้วหนึ่งแปดสี่มาสี่เนาะจ๊ะงวดนี้เจ็ดศูนย์สามมาตัวใดตัวหนึ่งว่าสั่นสามกับชนกันหลายเจ้าอยู่ได้พี่น้องสำหรับแนวทางสามบนเนาะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเอ่ออาจารย์เต่าเนาะค่ะอาจารย์เต่าบอกว่าเด่นลางหาหายังดีว่าสั่นห้าสามกับหาหกว่าสั่นเนาะค่ะอุ้ยคนให้หาล่างหลายนะจ๊ะแอดชันแอดวันชัยบอกว่าสายด่วนล่างอยู่ที่เจ็ดนะคะวันบอกว่าเจ็ดนี่ยังล่ะพี่น้องเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดและเจ็ดเก้าว่าสั่นเนาะต่อไปเลยค่ะอ่าล่างชนอยู่ที่หาว่าสั่นฟาดลงไปหาเก้าส่วนตัวร่องหาสามหาศูนย์กับหาเก้าเนาะจ้ะสำหรับแนวทางเทพชัยให้โชคเนาะมาเบิ่งค่ะมาครบสามตัวบนเอ็ดกับตันเนาะจ้ะบนบอกว่าเจ็ดแปดศูนย์สองสามนะคะมาครบสามตัวเทิงเนาะต่อไปเลยจ้าสูตรนี้นะคะเด่นเอ่อ สูตรนี้น่าจะมาได้บนล่างเนาะเพราะว่างวดที่แล้วเข้าเข้าเก้าสี่เนาะเข้าเก้าสี่เนาะจ้ะงวดนี้เด่นสี่กับหาว่าซั่นสี่อยู่หลักสิบเนาะค่ะสี่หนึ่ง สี่สอง สี่เก้า สี่ศูนย์เนาะจ้ะห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้าและห้าศูนย์เนาะค่ะพี่น้องคะต่อไปเลยจ้ะอันอันนี้เป็นแนวทางสอสนามบินน้ำนะคะจับคู่เนาะจ้ะงวดที่แล้วเข้าเก้าสี่นะคะมาตามต่อจ้าพี่น้องจ้างวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นสี่กับหาสี่สอง สี่เก้า สี่ศูนย์ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งและ อ่าห้าศูนย์เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าเอาสูตรนี้แคปหน้าจอได้เลยนะคะพี่น้องงวดที่แล้วเขาเก้าสี่สูตรนี้น่าจะเป็นแนวทางเด่นเทิงเพิ่นนะคะเด่นสี่กับศูนย์เนาะพี่น้องเนาะเจ็ดศูนย์อ่าเจ็ดศูนย์ สี่เก้า สี่ศูนย์ เจ็ด สี่หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสองและสี่เก้าเออสี่ห้านะจ๊ะมาเบิ่งค่ะสูตรนี้บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางของแอดกิจนะคะเด่นสามโตเทิงเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะมากระจวดจาดฟาดบึ้มตามเพิ่นได้เนาะ
ลูกเอาบ่นะ
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอ่าเลข ติดหลักว่าซั่นงวดที่แล้วติดหลักมาสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะน่าจะเป็นแนวทางลางเพิ่นเนาะงวดนี้ก็สี่คือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้าสี่เหมือนเดิมเนาะค่ะสำหรับแนวทางสอสนามบินน้ำเอามาให้เบิ่งแบบจุใจเลยนะคะแอดแมงปอชุดเต็มค่ะพี่น้องค่ะสามตัวเทิงเนาะเน้นห้าแปดสามเนาะจ้าห้าแปดสี่อ่า เก้าสี่สอง แปดสี่สองเนาะจ้าสองตัวเน้นอยู่ที่แปดสี่ แปดห้า แปดสามและสี่สองสำหรับแนวทางของแอดแมงปอนะคะมากระจวดจาดตามเพิ่นได้เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเสือสั่งฟ้าเนาะค่ะเสือสั่งฟ้าชุดเน้นนะคะหกศูนย์เจ็ดเน้นศูนย์เจ็ดศูนย์หกเป็นตัวร่องเม็ดเดียวแขนๆก็คือศูนย์เจ็ดสำหรับแนวทางเสือสั่งฟ้าเนาะจ้ะ อ่ะสรุปแอดชุดสรุปเอราชนกเนาะจ้ะเนาะห้าสาม ห้าห้าชุดเต็มเพิ่นส่วนมาถ้าบ่เข้าที่เพิ่นที่เพิ่นเน้นอาจจะเข้าตัวชุดเต็มก็ได้เด้อพี่น้องเนาะอ่าห้าสาม ห้าห้า เก้าสาม เก้าห้า เจ็ดสามและเจ็ดห้าลางมาสั่นแนวทางเอราชนกเนาะอ่ะสองตัวของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะอ่าเน้นวงกลมสีแดงเนาะจ้ะเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ด หนึ่งห้า หนึ่งหก หนึ่งแปด สองห้า สองเจ็ด สามสี่ สามหกและสามเจ็ดเนาะค่ะ มาเบิ่งค่ะสามตัวบนเนาะค่ะมีอยู่แปดชุดพี่น้องค่ะแคปหน้าจอยายไพ่บ่ได้อ่านให้เนาะพี่น้องอ่านผิดอ่านถูกเพิ่นว่ายายไพ่เฒ่าคักหลายแล้วบ่ว่าซั่นเฒ่าแล้วล่ะพี่น้องเฒ่าอีหลีแล้วเนาะ เฒ่าอีหลีแล้วล่ะพี่น้องค่ะเนาะ <laughs> แคปหน้าจอได้เลยนะคะต่อไปเลยจ้ามาเบิ่งชุดเต็มสองตัวเทิงมีอยู่สองแถวหนึ่งสาม สองสาม สี่สาม ห้าสาม แปดสามแนวทางเทิงเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งเจ็ด สองเจ็ด สี่เจ็ด ห้าเจ็ดและแปดเจ็ดนะคะแนวทางของอาจารย์ธนศักดิ์เนาะ ต่อไปเลยจ้าเพิ่นบอกว่าปักหลักล่างว่าสั่นพี่น้องเด่นสามฟาดไปสามเก้าเก้าสามว่าสั่นตกกันแคปหน้าจอเลยนะคะสำหรับแนวทางนักรบอิสระเนาะจ้าเนาะอันนี้เป็นแนวทางของแอดไนเนาะรัฐบาลว่าสั่นพี่น้องจ้าฟาดไปสี่สามกับสี่หกว่าสั่นน่าจะเด่นสี่เนาะค่ะพี่น้องสองสี่ สี่สี่ ห้าสี่เป็นตัวรองเนาะสำหรับชุดเต็มเพิ่นแคปหน้าจอสำหรับแนวทางของแอดไนเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้สามตัวบนเนาะค่ะสามตัวบน อ่าของแอดยืดเนาะค่ะเก้าสามเก้า เก้าอ่าสามศูนย์สามมีเก้าสามกับศูนย์สามก็สามารถแห้งนะคะ อันนี้เป็นแนวทางนมขอนแก่นนะคะปักหลักสิบหน่วยเทิงนอนสองหนึ่งสามสี่เนาะค่ะ อ่ะแอดละเด่นนะคะ เด่นลางงวดนี้เนาะงวดที่แล้วบ่เข่าเนาะหลุดเนาะงวดนี้สี่ห้าหกกว่าสันพี่น้องจ๋า อ่ะเทพบัลลือสิบบนเอาลงให้แล้วเนาะพี่น้องเนาะมาปิดท้ายด้วยแนวทางหลักร้อยแอดโนนามเนาะจ้ะหลักร้อยว่าสันงวดที่แล้วหนึ่งสามแปดมาแปดเนาะจ้ะออกแปดเก้าสี่เนาะงวดนี้หนึ่งสามแปดคือเก่าเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหลักร้อยของแอดโนนามเนาะจ้ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆ ปังๆ สุขุสุขคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า